วันนั้นที่ผมเดินไปเนี่ยผมเจองูตัวนี้ยางเขาเนี่ยถ้ากระเด็นเข้าตาตาบอดได้นะ สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องที่รักของคุณชายถนัดซ้ายครับวันนี้คุณชายก็มาอยู่ที่สวนสามพรานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสวนสามพรานเนี่ยกับคุณชายเนี่ยก็ผูกพันกันมาตั้งแต่วัยเด็กเพราะว่าตอนวัยเด็กเนี่ยบ้านก็อยู่ติดกับสวนสามพรานเลยมีแค่ถนนที่เว้นให้กับพระบิณฑบาตสมัยก่อนไม่ได้รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรบ้างก็เลยอยากมารื้อฟื้นความทรงจำที่นี่และอีกอย่างหนึ่งด้วยสถานการณ์ที่โรคโควิดมันระบาดณขนาดนี้อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีพึ่งตนเองนะครับวิถีการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกว่าสวนสามพรานเนี่ยสมัยก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งก่อกำเนิดจากนะครับท่านดรชำนาญแล้วก็คุณหญิงวลีเนี่ยท่านได้ซื้อที่ดินแห่งนี้นะครับตอนนั้นที่ได้ฟังประวัติของท่านเนี่ยก็คือว่าท่านซื้อที่ดินแห่งนี้เป็นบ้านพักตากอากาศแล้วก็ท่านเนี่ยชอบในการปลูกกุหลาบนะครับก็มีสวนกุหลาบเต็มไปหมดสวยๆเต็มไปหมดเพื่อนๆแขกไปใครมาเนี่ยก็แนะนำให้ท่านได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับจากบ้านพักตากอากาศความชอบส่วนตัวในการปลูกของกุหลาบกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นชื่อที่ชาวต่างชาติจะเรียกที่นี่ว่า Rose Garden นะครับ Rose Garden ก็คือสวนสามพรานนั่นเองซึ่งวันนี้สวนสามพรานเปลี่ยนไปนะครับสวนสามพรานเปลี่ยนไปเป็นระบบความยั่งยืนยึดถือแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้ครับเพราะเป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืน สามารถหล่อเลี้ยงตัวเองหล่อเลี้ยงธุรกิจบนความพอเพียงเท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังเผยแผ่นะครับองค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ชักชวนนะครับชุมชนต่างๆเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในแนวคิดอันนี้ด้วยนะครับนี่น่าสนใจมากๆซึ่งวันนี้คุณชายก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในสวนสามพรานณเวลานี้นะครับว่ามีอะไรบ้างซึ่งหลักๆใจความเนี่ยจริงๆมีหลาย station มากๆแต่ว่าคุณชายเนี่ยขอเสนอสาม station ใหญ่ๆที่คุณชายมาครั้งแรกตอนที่มาวันเปิดตัวแล้วรู้สึกประทับใจก็คือปฐมฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะต้องข้ามแม่น้ำไปนะครับ เสื้อชูชีพแต่ถ้าวางนี้ เสื้อวางชีพอะไรเนี่ย อมยิ้มไม่อมยิ้ม โอ้โห กลัวตายจับเอาตัวใหญ่สุดเลย ปลอดภัย นี่แม่น้ำท่าจีนสมัยก่อนเนี่ยว่ายจากบ้านตัวเองเนี่ยข้ามไปเล่นวัดเดชาว่ายมีเรือโยงมาไงเรือโยงมาตรงเนี้ยเกาะเรือโยงน้ำดูดดูดพี่ไปอยู่ใต้ท้องเรือเจ็ดวันนะคิดดูไม่ตาย
อะไรเนี่ย
แก หาเอาเอาฮ่าฮ่า ที่บอกตั้งแต่เช็คอินที่ฝั่งนู้นครับก็จะได้ป้ายนี้มา ก็มาแลกกระเป๋า เอากลับบ้านได้ด้วยนะครับแล้วข้างในก็มีขันอย่างที่บอกว่าเรามาเรียนรู้ธรรมชาติเนี่ย ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอยู่ความเรียบง่ายเราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับเพราะเราไม่ใช่ไก่ อันนี้เป็นเส้นทาง adventure ที่ไว้ทำกิจกรรมด้วยนะครับใครใครที่จะเป็นแบบแนว adventure ตะลุยป่าตะลุยพงก็ไม่ต้องเดินบนไม้นะครับก็เดินลุยป่าลุยพงวันนั้นที่ผมเดินไปนะผมเจองูตัว สู้อยู่เจ็ดวันเจ็ดคืน
เป็นไงครับ
สุดท้ายนี่ผมเอาไปแขวนบนเนี่ยยอดไม้ไม่รู้ไม่รู้ไปยังเนี่ยยอดเนี้ยคุณกล้องซูมไหม เนี่ยผมไม่รู้ว่าไปหรือยังนะเนี่ยผมเอางูตัวนั้นขึ้นไปแขวนไว้เนี่ย เคยเห็นกันไหมเนี่ยอันนี้เรียก ต้นตีนเป็ดน้ำแต่นี้เป็นตีนเป็ดอากาศเขาอยู่บนอากาศอย่างต้นตีนเป็ดน้ำเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างลูกเนี่ยครับถ้าหล่นไปในน้ำเนี่ยเปลือกที่กระเทาะออกเนี่ยบางคนเอาไปปลูกต้นไม้ได้เพราะเขาอุ้มน้ำหรือว่าซับน้ำได้ดีส่วนสิ่งที่อันตรายก็คือเนี่ยครับยางเขาเนี่ยครับ ยางเขาเนี่ยถ้ากระเด็นเข้าตาเนี่ยตาบอดได้นะครับผมแต่ในความที่เขาร้ายกาจเนี่ยมีร้ายก็ต้องมีดีนะครับก็เอายางเนี่ยไปผสมน้ำในลักษณะเจือจางเอาไปฉีดเป็นสารยาฆ่าแมลงได้อย่างหนึ่งแต่ระวังเรื่องนี้ระวังนะอย่าไปฉีดให้ลมพัดเข้าตานะตาบอดนะจะบอกให้
ถ้าตาบอดเป็นไง
ตาบอดยางก็แดกเรียบอีก อย่างที่บอกว่าที่เนี่ยครับคือการทำ ฟาร์มออร์แกนิกแบบเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำนี้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาตั้งแต่เรื่องน้ำอย่างเรื่องน้ำเนี่ยต้องมีการพักน้ำไม่ใช่ว่าพื้นที่อยู่ติดแม่น้ำแล้วจะเอาน้ำขึ้นมาใช้เลยไม่ได้นะครับมันยังมีสารตกค้างอยู่ก็ต้องเอาน้ำมาพักไปก่อนประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนะครับแล้วก็สังเกตอาการว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารสัตว์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในในช่วงสองเดือนนี้ไหมถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถสูบน้ำจากตรงนี้เข้าไปอยู่ในแปลงไร่ของเขาได้เลยนะครับใช้ได้เลยแต่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเช่นต้นไม้เหลืองหรือว่ามีสัตว์ตายนะครับก็ต้องเอาน้ำนั้นไปตรวจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับถ้าเกิดว่าน้ำเสียก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นกันอย่างเรื่องดินเนี่ยคงไม่ค่อยเป็นปัญหานะครับใครๆหลายๆคนก็รู้ว่าถ้าดินร่วนเนี่ยก็คือปลูกต้นไม้ได้ดีนะครับแต่จะมีปัญหาที่สุดก็คืออินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุอย่างที่บอกว่าเราจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยการที่ซื้ออินทรีย์วัตถุไม่ว่าจะเป็นมูลอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องรู้ที่มาที่ไปของฟาร์มนั้นด้วยถ้าเป็นฟาร์มปิดแนะนำว่าไม่ควรใช้นะครับถ้าฟาร์มปิดเราจะเข้าไปซื้อไม่ได้อะไรครับเนี่ยถ้าเป็นฟาร์มเปิดเนี่ยหมายความว่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะดูแลตัวเองก็คือปล่อยให้กินตามธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะไม่ใช้สารเคมีนะครับก็จะปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติมูลที่ได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างมีสารพิษตกค้างที่น้อยนะครับแล้วเวลาใช้เนี่ยเรามากองไว้ก่อนถ้าเอามือสอดเข้าไปแล้วมันร้อนเนี่ยยังใช้ไม่ได้แต่ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิในในตัวอินทรีย์วัตถุกับอุณหภูมิของตัว ข้างนอกเนี่ยมันเข้ากันหรือว่าใกล้เคียงกันงั้นเอาไปใช้ได้ไม่งั้นต้นไม้เฉาตายเนี่ยนะจะบอกให้เออนี่สาระเนี่ยเอาเอามาให้ ปฐมบทแห่งความยั่งยืนก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราต้องเก็บนะครับถามว่าทำไมเราต้องเก็บครับเพราะว่าเวลาเราไปซื้อไปหาเนี่ยมันแพงนะบางคนก็บอกว่าถุงละยี่สิบบาทสามสิบบาทเองมันไม่เห็นแพงลองแกะเมล็ดดูดิมาเฉลี่ยดูดิโหแพงกว่ายาพาราเซตามอลอีกครับแล้วก็อันนี้อย่างที่คุณชายชี้ให้ดูต้นตีนเป็ดน้ำเมื่อกี้เนี้ยนะครับเวลาเขาแห้งแล้วเนี่ยเปลือกนอกหลุดมาจะเป็นแบบนี้มันก็จะอุ้มน้ำได้ดีเอาไปปลูกต้นไม้มันก็จะงดงามเลยทีเดียวนะครับอ่ะวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยไม่ได้ยากครับก็คือเราไม่ควรแค่ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มันแก่คาต้นเท่านั้นเองนะครับเราเก็บเมล็ดพันธุ์ที่มันสุกนะครับเอามาตากให้แห้งแล้วก็มาเก็บในถุงพลาสติกหรือขวดโหลที่อากาศเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็วิธีเก็บเนี่ยเราใช้ช้อนตักนะครับใช้ช้อนเนี่ยตักขึ้นมาแล้วก็เมล็ดใส่นะครับอย่าใส่มืออย่างนี้แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเพราะว่ามือเราเนี่ยมีความชื้นถ้ามีความชื้นปุ๊บมันก็ทำให้เขาขึ้นราทันทีฮะ
เอาแล้วถ้าขึ้นม้าล่ะพี่
แต่ขึ้นมามันจะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยคุณพาผมเขวอะไรครับเนี่ย นะฮะแล้วก็เก็บแบบนี้นะครับแช่ตู้เย็นนะครับอยู่ได้เป็นปีเลยนะครับว่าเราจะย้ายบ้านไปไหนนะครับหรือว่าน้ำท่วมโลกเราสร้างเรือโนอาห์ลำใหญ่ๆนะครับก็เอาไปเก็บในนั้นได้เป็นปีนะครับเมื่อคืนดูหนังมา สองพันยี่สิบ นะครับน้ำท่วมโลกนะครับเลยอินนิดนึงนะฮะเนี่ยก็แบบนี้นะครับเห็นไหมว่าที่นี่ครบองค์ประกอบของการทำอินทรีย์ที่เรียกว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมดินเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวเราไปดูว่าการเพาะปลูกเป็นยังไงตามคุณชายมาเลยจ้ะ
ปลูกที่บ้านเราใส่กระถางไว้ ไปถึงบ้านบีบไข่ให้แตกก่อนปลูกนะครับ
อ๋อบีบไข่ให้แตก
อ่า บีบไข่ให้แตกก่อนปลูกนะครับ
บีบไข่ไก่นะครับ
อ่า
<laughs> ไม่บีบผิดนะครับเรื่องยาวเลยฮะ
บีบผิดเรื่องยาวเลยนะครับ
ใส่ดินเพิ่มใช่ไหมแล้วก็รดน้ำ
อมยิ้มอมยิ้ม
รถลุงลุงลุงเขาบอกบอกว่าให้บีบไข่บีบไข่ไปถึงบีบเลย ครับไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับ
ตั้งแต่เรียนมาตั้งแต่ฐานแรกเลยก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับผมตอนนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเพาะเมล็ดครับเพาะเมล็ดเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าองค์ประกอบมันครบดินดีนะครับเมล็ดพันธุ์ดีการให้น้ำก็เหมือนกันบางคนชอบบอกรดให้ชุ่มการให้น้ำพืชผักผลไม้เหมือนกับการให้น้ำคนเรากินได้เท่าไหร่ผลไม้หรือพืชผักเขากินได้เท่านั้นนะครับที่เหลือเขาก็ปล่อยทิ้งไปไม่มีประโยชน์นะไม่ใช่โอ้โหกระถางเท่านี้ตักกันเป็นขันเป็นโอ่งครับอยากให้มันชุ่มเขาก็ทานได้เท่านั้นนะทานที่เหมือนเราอะนะครับการเพาะปลูกปลูกครับไม่ใช่ฝังบางคนเนี่ยโอ้ยขุดหลุมทีเนี่ยครึ่งข้อเข่านะครับแล้วเอาไปปลูกแล้วก็มองว่าทำไมต้นไม้ฉันไม่เติบไม่โตสักทีมันจะไม่โตได้ไงล่ะพระคุณนะฮะก็ขุดไม่ต้องเอาแค่พอประมาณนะครับผมเดี๋ยวต้นไม้เขาจะมีอ่าเขาเรียกอะไรจะมีการรักษาตัวเองเองรากของเขาแข็งแรงมากไม่ต้องห่วงนะครับผม ได้เวลาสนุกของคุณชายแล้วนี่นะครับแหมมาถึงที่ของเขาแล้วนะครับมากินให้มันดูเลยว่าเขาออร์แกนิกจริงๆหรือเปล่ากินไปตายตรงนี้ไหมนะฮะเก็บผักแล้วขึ้นไปปรุงอาหารกันสดๆกันเลยทีเดียว ท่องเที่ยวแบบนี้ใช้ลายทีเดียว ผัดผักมันก็ต้องตีพริกใส่หน่อย มันจะได้รสชาติซูซ่าซูซ่า หนีซะแล้ว ไปทางนู้น นี่สดสด พอแล้ว นี่คือวิถีแห่งแห่งความพอเพียงนะครับ ก็พี่ๆที่นี่ก็จะบอกว่าเราเก็บแต่พอกินนะครับผมคนอื่นจะได้ จะได้มา มาเก็บต่อจากเรามาเรียนรู้ต่อจากเรา ไม่ใช่ว่าเราจ่ายเงินมาแล้วเราจะเอาให้คุ้มครับ เออ นี่คือต้นมิ้นท์จริงๆนะ คือผมชอบถูกหลอกว่ามิ้นท์กับใบใบสะระแหน่มันคืออันเดียวกันนะ สุดท้ายมันไม่ใช่นะ มันก็มีต้นมิ้นท์เนี่ยเห็นไหมบางคนไม่ไม่เคยเห็นนะต้นมิ้นท์เป็นไงแล้วก็ กลิ่นเนี่ยมันก็เหมือนกับหมากฝรั่งที่เราเคี้ยวอะครับ เออ แปลกดี อันนี้ผักชัยยานะฮะชัยยาชัยยาชัยยาชา ก็ไปเจอหลาย ๆ ที่ในตลาดนครปฐมนะครับ บางที่ก็เรียกว่าผักผงชูรสนะครับ เอาใบเขาเนี่ยไปผัดน้ำมันหอย อร่อยสุด ๆ นะครับ คุณตอนนั้นคุณชายเอาไปผัดใส่สันคอหมูมั้ง อร่อยมากๆนะครับ ไปเจอที่ไหนในตลาดสามพรานก็อุดหนุนกันด้วยนะจ๊ะ ก็เนี่ยครับ ก็เป็นสุดท้ายแล้วเนาะ ก็คือเป็น station ที่ให้เก็บนะครับ พืชผักในไร่ในสวนเนี่ยเอามาทำทานนะครับ ซึ่งชอบอ่ะ คือที่นี่นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เราได้รู้จริงทำจริงนะครับผม แล้วก็จนมาถึงสุดท้ายเห็นไหมว่าเอามาทำกินด้วยนะฮะ ก็อยากแนะนำให้มานะครับ แนะนำให้มานะครับผม แล้วก็อะไรที่เก็บไม่ได้เนี่ยก็จะเขียนว่ารอเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยคุณก้าวดูนะครับผม ที่เหลือก็จะเก็บได้หมด ก็อย่างที่บอกว่าเก็บแต่พอกินนะครับผมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคุณชายจะไปทำอาหารกัน เหตุที่ต้องชั่งครับเพราะว่าในการทำระบบออร์แกนิกหรืออินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องมีการส่งข้อมูลให้กับหน่วยงานนะครับที่เข้ามาตรวจสอบ ใช่ครับผม ขอบคุณครับ บาย เดี๋ยว เรานิดเดียวพอ เราจะเก็บไปทำไข่ทอด
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
ขึ้นมาอยากจะกินน้ำพริกกะปิ
Yes, yes, yes.
กลิ่นหอมขึ้นมาเลย กุ้งแห้งเลย ว้าว เนี่ยพอมาถึงฐานสุดท้ายเป็นฐานที่คุณชายรักและชอบที่สุดนะครับเป็นฐานเกี่ยวกับการทำอาหารซึ่งอย่างที่ไปเก็บผักเก็บหญ้าเก็บอะไรเมื่อกี้มาก็การเตรียมวัตถุดิบให้กับคุณชายก็สามารถรังสรรค์เมนูออกมาได้สี่เมนูใช่ไหมก็ใช่ก็มีแกงจืดไข่น้ำนะครับแล้วก็มีไข่เจียวมี ผัดผักรวมนะครับระหว่างดอกชมจันทร์นะครับกับ watercress แล้วก็เหลือบไปเห็นพอดีนะครับว่ามีกะปิก็เลยทำน้ำพริกกะปิมาด้วยทางที่นี่ก็เตรียมข้าวห่อใบบัวให้ซึ่งข้างในก็มีหมูแดดเดียวกับปลาดุกฟูผัดพริกแกงนะครับก็เดี๋ยวมาทานกันว่าอร่อยยังไงบ้างนะครับผม คุ้มนะจริงๆก็อย่างที่บอกว่าพาครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานนะครับผมมาทำกิจกรรมแบบนี้คุณชายว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำให้ครอบครัวมันเป็นครอบครัวอยากให้ทุกที่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ อืม รสชาติดี ระดับฝีมือคุณชายอยู่แล้ว
อร่อย
ไม่อร่อยเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยตรงอะไรบ้างเนี่ย อืม ผมว่า ข้าวหมดวันนี้ เพราะคุณก้าวชอบรสชาติฝีมือแบบนี้อยู่แล้ว คือดีอ่ะ มาเลิกขายแล้วกินข้าวดีกว่า ครับก็ที่ปฐมออร์แกนิกฟาร์มนะครับยังมีแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็ยังมีคาเฟ่ด้วยใช่ไหมครับก็จะมีบริการให้ก็ตามบอร์ดนี่เลยราคาก็ชัดเจนนะครับไม่มีการหลอกลวงใดๆแล้วก็มาทานอาหารที่นี่ก็จะมีอะไรเนี่ยน้ำน้ำอัญชันใบเตยนะคะลิ้น
น้ำอัญชันใบเตย
<laughs> น้ำอัญชันใบเตยเออ
จะเปลี่ยนเป็นตามฤดูกาลค่ะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อือฮึ
เป็นไงครับ
เรื่องข้าวๆเนี่ยจริงๆคุณชายอยากได้แรงบันดาลใจเป็นคนที่ใส่เสียนะครับเวลาตักข้าวเยอะๆแล้วก็ทานไม่ค่อยหมดเนี่ยก็เลยอยากให้รู้ถึงคุณค่าของชาวนาที่เขาทำนานะครับกว่าจะได้ข้าวมาแต่ละเมล็ดเมล็ดเลยเลือก station นี้เพราะว่าอยากรู้ว่าตั้งแต่ดำนาจนได้ออกเป็นเมล็ดข้าวเนี่ยมันเหนื่อยแสนสาหัสแค่ไหน นี่เชื่อแบบว่าแค่ปักแค่สองต้นน่ะปวดหลังแล้วอ่ะ ฉะนั้นเวลาการกินข้าวนะครับอย่าลืมนะครับกินข้าวอย่าทิ้งเนี่ยคุณชายมาดัดนิสัยตัวเองแบบนี้เลยให้มันรู้กันไป
ครับต้องกินให้หมด ใช่ใช่
เออให้มันแยกกันไป ไป
นี่ครับ
อืม
อ่านี่ครับปักถือว่ามืออาชีพได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าระดับสวยนะครับ
เอาแล้วครับแหม ครับผม มาเขาให้มาเขาให้
<laughs>
อืมเอาละ
ถือว่าน้ำก็ไม่ลึกนะครับ อันนี้เราไม่ปล่อยเข้าถ้าปล่อยเข้าจะลึกกว่านี้เดี๋ยวบางทีเด็กๆจะมานะครับ
อ๋อฮะดีฮะ
อ่าปักอย่างนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพอปักมาถึงนี่ปั๊บแล้วก็ไล่อันนี้ไปไปตรงนู้นก็ได้มันจะจะมองสวยทันทีนะครับ
ครับผม คือจริงๆเป็นงานพี่แหละพี่ใช้ผมไง
<laughs>
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้ครับผมตากครับผม ก็จาก ข้าวตรงนู้นนะครับก็มาเป็นเมล็ดตรงนี้
ค่ะ
ต้องทำไงก่อนมันถึงจะมาเป็นตรงนี้ได้ฮะต้องเอาฝัดก่อน
ต้องฟาดก่อน
อ๋อฟาดก่อนก็คือต้องเอาไปผึ่งแดดอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจากข้าวที่เป็นรวงเอาไปผึ่งแดดแล้วก็ฟาดมันก็จะมาเป็นแบบนี้แล้วเราก็ตำใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตำให้มันเป็นยังไงฮะ
ทำให้เปลือกแตกเลยแบบข้าวค่ะ
ต่อไปต่อไปจะไม่กินข้าวเหลืออีกแล้ว
ทำกงๆค่ะ
โอ้กำกงกงแบบนี้ฮะ
ค่ะ
โอ้โห โอ้มันจะแตก มันปวดไปหมดเนี่ย ไม่ไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เอาแล้วไม่กินข้าวเหลืออีกแล้วอ่ะต่อมาทำอะไรต่อฮะ
สีค่ะ
สี
ค่ะ
ไม่ไม่ใส่คงใส่เครื่องเลย เอา
อ่ะ
ยังไงต่อครับโอ้หมุนอย่างนี้ฮะ
ทำเลยเอานี้ทำนี้ทำนี้
เอาหมุนไปทางนี้ โอ้ซาร่ามันเยี่ยมมากๆเลยตัวเนี้ยแอดโดมิไนเซอร์สีข้าว อ๋อมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยก้าว
เดี๋ยวเราก็มาฝัด ในกระด้งให้เปลือกออกอย่างเดียว
โอเค โอ้ไปหมดละข้าว อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอ้โหคือสมัยก่อนก็ทำอย่างนี้จริงๆเลยฮะคือฝัด
จริงจริงจริง
ใช้น้ำหนักให้ให้ข้าวมันอยู่ข้างในเพื่อให้ตัวเปลือกอ่ะมันไปข้างนอกโอ้โห ผมเชิญชวนเลยใครมีลูกมีหลานนะ จริงๆมา station เนี้ยจะได้รู้ถึงคุณค่าของข้าวเลยจริงๆไม่ออกหรอกคือ
อย่างเงี้ยไม่ออก
<laughs> คือดูโง่เลย บอกตรงว่าดูโง่เลย เนี่ยเห็นไหมฮะ ไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายผมบอกเลย ยาก เนี่ยดูสิว่า ให้เปลือกอ่ะ
เดี๋ยวมีอีก
เนี่ย
มีขั้นตอนหนึ่ง
โอ้ ไปขั้นตอนอื่นเลยก็ได้ครับ ไม่เป็นไรแล้ว <laughs> โอ้ยยังไม่กินข้าวเหลืออีกแล้ว บอกเลย ยาก การเดินทางในวันนี้สอนให้คุณชายรู้ว่า ชีวิตแค่มีกิน มีอยู่ มีใช้ก็เพียงพอแล้ว ความจนไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่ความไม่รู้จักพอต่างหากที่น่ากลัว